สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ Ampoule ค่ะของ Dr.Spiller Falling Snow นะคะ ตัวนี้สรรพคุณก็คือช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ก็เหมือนอะไรนะ Falling snow เนาะ Falling snow ก็คือแบบว่าก็อย่างว่าเนาะ snow ก็คือแบบว่าขาว
เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่างานแบบว่ากู้ผิวเร่งด่วนอะไรเงี้ยเหมาะมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าจากผิวเราโทรมๆหรือว่าผิวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผิวหมองผิวอะไรเงี้ยค่ะ เราแบบ เหมาะมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ จัดค่ะตัว
นี่นะคะตัวนี้เลยจ้า Ampoule ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หัก Ampoule นะคะ มาใช้กันเลยจ้ะ ใช้ไม่ยากนะคะตัวนี้ค่ะ ก็คือหัวขวดใช่ปะคะ ก็คือตัวนี้เป็นหัวขวดใช่ไหม เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวใช้หักไปเลย มันจะมีตัวที่หักให้มาแถมมาในกล่องนะคะ นี่จ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยจ้า Ampoule ค่ะ ตัวนี้เป็น Ampoule ของ Dr.Spiller นะคะ ตัวนี้ค่ะ Ampoule ของ Dr.Spiller จ้า Ampoule Falling Snow นะคะ ตัวนี้ค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ตัวนี้เป็นงานดูแลฝ้ากระโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้1กล่องก็คือมีอยู่7 Ampoule นะคะ1 Ampoule ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ml ค่ะ ตัวนี้ก็คือรวมสารสกัดหลายสิ่ง everything มากเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ มีทั้งวิตามินซี วิตามิน B3 ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าวิตามินซีอะค่ะ ก็คือช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเนาะ แล้วก็อะไรนะ ลดเม็ดสีค่ะ แบบเม็ดสีเมลานีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ที่แบบว่าทำให้แบบว่าผิวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือต้านผิวแบบว่าไม่ให้เกิดเม็ดสีเมลานีนนะคะ ก็คือแบบว่ายับยั้งการเกิดเม็ดสีแบบใหม่อะค่ะ ยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานีนเพิ่มก็คือเหมือนว่าผิวเราจะได้ไม่กลับมาหมองคล้ำใหม่นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะคือช่วยลดค่ะ ก็คือช่วยลดฝ้า ช่วยลดฝ้ากระ แล้วก็ไม่ทำให้ฝ้ากระกลับมาแบบว่า เพิ่ม ก็คือเหมือนว่าช่วยลดแล้วก็ไม่ทำให้ผิวกลับมาหมองคล้ำใหม่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 ใช่ไหมวิตามิน B3 ก็ช่วยซ่อมแซมผิวอะค่ะ ก็คือแบบว่าจากผิวเราที่แบบว่าเนาะหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันช่วยซ่อมแซมผิวได้ด้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า Ampoule ตัวนี้ก็คือมีความเข้มข้นมากค่ะ ก็ส่วนใหญ่ Ampoule เนาะก็จะมีความเข้มข้นสูงอะค่ะ ก็คือเราจะใช้เป็นแค่ครั้งคราวนะคะ เราจะไม่ได้ใช้บ่อยๆจ้ะเข้มข้นสูงก็คือเราจะไม่ใช้บ่อยๆนะคะ
คือเราจะใช้เป็นแค่ครั้งคราวนะคะ คือ Ampoule เราจะใช้เป็นแค่ครั้งคราวเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าเราใช้ก็คือเหมือนว่า1กล่องก็คือใช้เป็นแบบว่าครั้งคราวก็จริง แต่ว่าก็คือ1กล่องเราก็ใช้ให้มันหมดเลยนะคะ ก็คือทั้ง7 Ampoule ก็คือใช้ให้หมดไปเลยค่ะ ก็คือมันมีความเข้มข้นสูงเนาะ ก็คือ Ampoule ส่วนใหญ่นะคะ ก็เหมือนงานกู้ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมาะมากนะคะสำหรับงานกู้ผิวค่ะ ส่วนสูตรนี้นะคะ Falling Snow ก็คือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าต้องการดูแลฝ้าดูแลกระค่ะ ก็คืองานผิวงานฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยค่ะ คือตัวนี้เลยนะคะ Ampoule สูตรนี้เลยนะคะ เหมาะมากเลยจ้ะ พูสูตรนี้ก็คือใช้ตอนไหนนั่นเหรอคะ สูตรนี้ก็คือใช้เฉพาะตอนเย็นแล้วก็กลางคืนนะคะ สูตรนี้ค่ะ เราไม่แนะนำให้ใช้ตอนเช้านะคะ เพราะว่า สูตรนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่ามันดูแลงานฝ้างานกระค่ะ ก็คือเน้นใช้ตอนเย็นจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมีแบบเนาะวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสูตรนี้เราทดลองมาแล้วจริงๆ คือแบบว่า ใช้ดีมากเลยนะ คือใช้แบบดีจริง คือฝ้ากระนี่คือแบบว่าฝ้าค่ะ ก็คือกระก็คือยังไม่ได้ว่าแบบจะลดเนาะ แต่ว่าฝ้านี่คือแบบว่าลดจริงๆเลยค่ะ คือแบบว่ามันจางลงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างฝั่งนี้เนาะ ปกติจะเข้มมาก นี่คือมันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ถึงบอกเลยค่ะว่าเหมาะมากเลยนะคะ สำหรับ ใครที่ต้องการดูแลงานฝ้านี่คือแบบเหมาะมากเลยค่ะ Ampoule สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาหัก Ampoule ให้ดูนะว่าใช้ง่ายหักยากแค่ไหนนะคะ จะมาลองหัก Ampoule ดูนะคะว่ามันใช้ยากหรือใช้ง่ายหักยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วนะคะที่เราใช้มา เพราะว่ามันมีตัวที่หักหลอดมาให้ด้วยเนาะ
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาหัก Ampoule นะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่แถมมาในกล่องก็เป็นตัวหัก Ampoule นั่นแหละค่ะ แล้วก็นี่เป็น Ampoule นะคะ แล้วก็ใช้หัวตรงนี้ค่ะ สวมไปเลย แล้วก็ใช้แรงนิดนึงนะคะ กดไปค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ หักออกมาแล้วค่ะ หักมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ในหลอดค่ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ หักมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเป็นแบบนี้ก็คือก็เทใส่มือลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะลองมาเท Ampoule ดูนะคะ
มันจะเทไม่ค่อยออกนะ ก็จะประมาณนี้ เนื้อมันก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราก็คือเทมาเลยเยอะๆนะคะ แล้วก็ใช้ให้หมดหลอดเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ พอหักมาเสร็จแล้วหลอดมันก็จะคาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันดันออกมาฝั่งนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ แต่เราก็ ฝั่งนี้มันไม่ออกหรอกนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าดันกลับมาฝั่งนี้ได้ แล้วก็ดัน เนี่ยค่ะ ก็มันจะเป็น ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราก็ ทิ้งใส่ในสำลีนะคะ ง่ายดีค่ะ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะทิ้งใส่ในสำลีเลยจ้ะ เกลี่ยไปให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอใช้แล้วแบบหน้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ มันจะเหมือนว่าแบบ มันจะตึงๆนิดนึงเนาะ มันจะฉ่ำๆตึงๆนิดนึงค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ชอบค่ะตัวนี้ค่ะ สูตรนี้คือชอบมากกว่าสูตรอื่นนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส ลดฝ้าลดกระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย จุดดำๆคือแบบอันนี้ก็คือเริ่มจางลงแล้วนะ เพราะปกติแบบจะชัดมากเลยค่ะ อันนี้คือเริ่มจาง แล้วก็รอยสิวค่ะ เนี่ยค่ะ รอยสิวก็คือจะจางลงนิดนึงค่ะ แต่รอยสิวอะปกติมันก็จะจางลงเองได้อยู่แล้วค่ะ ต่อให้เราไม่ได้ใช้ Ampoule หรือว่าใช้เอาสูตร whitening นะคะ แต่ว่ายิ่งถ้าเรามีตัวช่วยตัวนี้คือแบบว่าจางลงง่ายมาก เกลี่ยๆไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า1กล่องอะค่ะ มีอยู่7 Ampoule ใน1 Ampoule ก็คือถ้าเราแกะแล้วก็คือถ้าเราหักหลอดใช้แล้วก็คือ ใช้ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเสถียรมากค่ะ คือเข้มข้นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ เวลาหัก Ampoule มาแล้วก็คือแบบว่า ใช้แบบว่าหยดออกมาแล้วก็คือแบบว่าทีละครึ่งขวดนะคะ พอใช้ทีละครึ่งขวดเสร็จแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ก็เทออกมาอีกครึ่งหลอด พอเทออกมาครึ่งหลอดแล้วก็ใช้ให้หมดเลยค่ะ นี่คือดีงามพระราม8ค่ะ บอกเลยค่ะว่าเราชอบมากค่ะ แล้วก็แบรนด์นี้นะคะ คือจริงๆเขาจะมีสปาของเขาด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นแบรนด์คุณหมอนะคะ แบรนด์นี้ เดี๋ยวนี้เราก็จะชอบหันมาใช้แบบว่าแบรนด์ของคุณหมอเขาเนาะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็อาจจะแบบว่าศึกษานู่นนี่นั่นมา แล้วก็อาจจะแบบรู้เกี่ยวกับสภาพผิวแบบว่าค่อนข้างจะดีนะ เราถึงชอบ เพราะว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ มันทำให้หน้าเรามันแบบดีขึ้นน่ะ เอาตรงๆนะ คือมันเหมือนกู้ผิวเร่งด่วนอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนี้เราก็หันมาใช้ Ampoule นะ หลายแบรนด์เหมือนกันที่เราใช้ Ampoule อะค่ะ ตัวนี้คือดีงามนะคะ ใช้ง่ายมากด้วยค่ะ หลอดก็คือหักไม่ยากเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าพกพาก็โคตรจะสะดวกค่ะ ใครที่แบบว่าเน้นงานฝ้างานกระหน้าหมองหน้าคล้ำกู้ผิวเร่งด่วน ตัวนี้เลยนะคะ Ampoule ตัวนี้เลยค่ะ Falling Snow ค่ะ ของ Dr.Spiller นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากช่องเราด้วยนะคะ ช่องเรา Malisa ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ